สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ผึ้งพาเพื่อนๆมาทำน้ำยาขนมจีนจ้า วันนี้ ที่หมู่บ้านของแม่ผึ้งทำบุญบ้านนะคะ ก็ ทำบุญบ้านแล้วก็ตามประเพณีโบราณก็จะทำขนมจีนนะคะ แม่ผึ้งกำลังต้ม พริกแกงเนาะนี่ เป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริก หัวกระชายหอมกระเทียมนะคะ โอ้โอ้โอ้ ควันควัน กล้องมัวเนาะก็แม่ผึ้งจะทำเป็นน้ำยาปลานิลนะคะ ปลานิล2 ตัวซื้อมาตัดเอาแต่ ช่วงลำตัวมาต้มนะส่วนหัว เก็บไว้ต้มยำ กินนะคะ นี่เนาะ ก็พริกเปื่อยแล้ว ได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวแม่ผึ้งก็จะตักเอาไป โขลกเนาะจะต้มมาไว้ก่อนจ้า แล้วก็ต่อไปแม่ผึ้งจะมาขันกะทินะคะเอาหัวไปเคี่ยวแตกมันเอามาผัดพริกแกงเนาะกับเครื่องแกงนะคะ มะพร้าว2 ลูกจ้าลูกละ30 บาท ก็จะไม่ใช้กะทิกองเนาะวันนี้จะทำ กะทิ มะพร้าวขูดแบบนี้จะอร่อยกว่าเนาะเดี๋ยวแม่ผึ้งจะบีบคั้นกะทิก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาชมกันต่อไปจ้า แม่ผึ้งคั้นกะทินะคะ เอาหัว นี่นะคะแม่ผึ้งก็ได้คั้นกะทิเสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวเราก็จะนำไปเคี่ยวให้แตกมันเนาะแล้วก็จะเอาพริกแกงที่ตำเอาไว้มาผัดนะคะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเรา ไปแยกพริกแกงก่อนเนาะจากที่ต้มไว้นะคะ ไม่ได้ถ่าย นี่ก็คือพริกนะคะ พริกแกงที่แม่ผึ้ง ต้มเปื่อยแล้วเนาะแล้วก็เนื้อปลานิลนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไป แยกนะคะตำ ก็ มีปลา นิล2 ตัว เดี๋ยวเราจะไปแยก พริกหอมกระเทียมไปตำนะคะแล้วก็แยกเนื้อปลาด้วยเนาะไปแกะเนื้อปลากันจ้า
หวานนะเด็กหวาน
เดี๋ยวเรามาเคี่ยวกะทิ กันเลยจ้า อ๋อ คืนนี้นะคะที่ศาลาทำบุญบ้านนะคะมีหนังของพี่อันเฮงเฮงซาวเอ็นไลท์ด้วยนะ กำลังเปิดลองเสียงนะคะเสียง แม่ผึ้งไม่ได้ไปเลยเนาะ <laughs> ไม่ได้ไปถ่ายทำคลิปเลยนะคะติดภารกิจทำขนมจีนเดี๋ยวแม่ผึ้งก็จะ เคี่ยวกะทิให้แตกมันเนาะเดี๋ยวก็จะเอาเครื่องมาผัดนะคะเดี๋ยวเราไป ตำพริกแกงแล้วก็แกะเนื้อปลากันจ้า เดี๋ยวเรามา คัดแยกนะคะ แกะเนื้อปลา ปลานิลเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย พริกแกงเยอะมาก ก็อาจจะใส่ไม่หมดเนาะอาจจะ แช่ตู้เย็นเอาไว้ ตอนนี้เวลาทุ่มกว่าแล้วนะคะ แม่ผึ้งกลับมาจากน้ำมันก็5 โมงกว่าแล้วแวะตลาดด้วย กลับมาถึงบ้านเกือบ6 โมงเนาะ เดี๋ยว แผนกแกะปลาก็แกะนะเดี๋ยวแม่ผึ้งจะตำพริกแกงจ้า มีหนังกลางแปลงไป ฉายด้วยนะคืนนี้ที่ศาลากลางหมู่บ้านหนังของพี่เฮงเฮงนะคะ เฮงเฮงซาวเอ็นไลท์ที่แม่ผึ้งเคย เอาไปถ่ายคลิปให้เพื่อนๆชมเนาะ แต่ว่าคืนนี้ฉายที่หมู่บ้านเลย <laughs> เพราะว่าพี่เฮงอยู่หมู่บ้านเดียวกันกับแม่ผึ้งนะคะ แต่ก็ไม่ได้ไป ยังไม่ได้ไปชมเนาะทำขนมจีนเสร็จก่อน ดึกๆก็อาจจะไปหรือเปล่า ถ้าไม่เหนื่อยก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามา เก็บพริกตำก่อนนะคะ เพราะว่าพริกจะตำยากเครื่องปั่นแม่ผึ้งพังหมดเลย2 เครื่อง ปั่นไม่ได้สักเครื่องเลย ยังไม่ได้ไปหาซื้อใหม่ต้องตำ ก็ไม่เป็นไรจ้า ตำพริก ละเอียดขนาดนี้แล้วก็แม่ผึ้งก็จะใส่กระเทียมกับหอมที่ต้มนะคะ ใส่ลงไปตำ ให้ละเอียดเนาะ วันนี้ลมแรงมากเลย เหมือนลมพายุจะเข้า เอ๊ะโครกกระโยกทำไมเนี่ย ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะคะถือเอาเนาะ ก็อภัยในความ ภาพสั่นคลิปสั่นนะคะ ก็ละเอียดเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปเคี่ยวไปผัดกับ หัวกะทิที่แม่ผึ้งเคี่ยวเอาไว้นะคะ ไปกันเลยจ้า เราก็จะนำพริกแกงที่เราตำเนาะ มาผัดในนี้ก่อนเลยจ้ายังไม่ได้ตำเนื้อปลานะคะ ก็แล้วแต่ ใครจะทำยังไงเนาะสูตรใครก็สูตรมันนะคะ เคี่ยวไปก่อนเดี๋ยวแม่ผึ้งจะไปตำเนื้อปลาก่อนจ้า ก็ตำเนื้อปลานิลเลยค่ะเนื้อปลานิลที่เราแกะเอาไว้เนาะ ครกก็ครกแบบเดิมนะคะไม่ต้องล้างนะคะ แม่ผึ้งตำเนื้อปลาละเอียดแล้วนะคะก็ จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะนำไปใส่ลงหม้อเลยจ้า ก็จะตักน้ำ มา ใส่สักหน่อยนะคะ แล้วก็ คนๆให้เขาเข้ากัน โอ้เสียงหนัง <laughs> สุดยอดมากเลยเสียงเครื่องเสียงหนังนะคะ คลิปธรรมชาตินะไม่ได้ตัดต่อนะคะ ก็ไม่ให้เขาจับตัวเป็นก้อนนะคะเพื่อน นี่นะคะ จะค่อยล้างครกนะคะใส่เนาะ นี่นะคะก็จะเป็น หน้าตาประมาณนี้นะคะเนื้อปลาพริกแกง นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำที่ต้มเครื่องเทศหรือว่าหางกะทิก็ได้เนาะให้กับ ให้พอดีกับ เนื้อปลานะคะแบบนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำกันจ้า น้ำที่ต้มข่าตะไคร้นะคะ เติมน้ำค่ะ ค่อยๆนะเดี๋ยวเตลิด เติมน้ำที่ต้มพริกแกงนะคะให้พอดีเนาะ ว่าเราคนมากคนน้อยขนาดไหนนะคะ อีกจ้ะ พอจ้ะขนาดนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ปรุงรสได้เลยนะคะ ปรุงรสตามใจชอบค่ะ ฝนตกแล้วนี่ก็คือหัวกระชายนะคะ ใส่เข้าไป ฝนตกโอ้ยทั้งเสียงเพลงทั้งเสียงฝนตกเลย
ดี
เดี๋ยวแม่ผึ้งจะปรุงรสนะคะ
เออ แม่ได้จ้างหนังมา
ปรุงรสกันจ้า
ฮะ
เกลือนะคะ1 ช้อนโต๊ะนะเพราะว่าเราจะปรุงรสยากนะคะ ผงชูรส1 ช้อนโต๊ะ รสดี1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลาอย่าเพิ่งใส่นะคะ ชิมก่อน
โอ๊ยกัน ก็เริ่มเห็นไม่เยอะ
ชิมก่อนจ้า
เออฟังอยู่ด้วย
แต่ เดือดเดือดร้อนๆแบบนี้ชิมยากนะคะเพื่อนค่อยๆปรุงไปนะเอาให้จางไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะเค็มเนาะ
คาราบาว
ใส่น้ำปลาด้วยจ้ายังไม่จืดนะคะแต่ความนัวก็ เพิ่งคิดว่าเกือบจะได้เนาะเดี๋ยวเราปรุงเพิ่มกันเรื่อยๆนะคะ ชิมก่อนเนาะ แม่ผึ้งจะใส่ปลาร้านิดหน่อยนะคะชอบใส่ปลาร้ากับน้ำยานะ ไม่เยอะนะคะ
ไอ้ ไอ้อะไรวะถูกน้องสามเดือน ไม่มาอาบนะ
ชิมไปปรุงไปเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะ โรยลูกชิ้นนะคะแล้วก็ต้นหอมแต่ว่าแม่ผึ้งจะแบ่งเอาไว้ไปทำบุญพรุ่งนี้ก่อนจะแช่ช่องฟิตเอาไว้นะคะรอให้เขาเย็นก่อนค่อยเอาเข้าตู้เย็นเนาะ แล้วก็ส่วนที่จะกิน ก็จะใส่ลูกชิ้นเนาะก็ปรุงรสได้แล้วนะคะแม่ผึ้งก็เติมเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาโรยลูกชิ้นแล้วก็ต้นหอมจ้า ต่อไปก็ใส่ลูกชิ้นบัวลอยค่ะโอ้ย
พ่อก็ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์มาถามแม่แต่แบบ
ต่อไปก็โรยต้นหอมจ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ็งมีลูกกี่คอกแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะน้ำยาขนมจีนของแม่ผึ้งนะคะ แม่ผึ้งได้แบ่งออกแล้วเนาะก็ ในหม้อนี้แม่ผึ้งจะรับประทานตอนเย็นนี้เนาะ ไม่เย็นแล้วละมืดแล้ว2 ทุ่มแล้ว2 ทุ่มย่างลูก
2 ทุ่ม 2 นาทีจ้ะ
2 ทุ่ม 2 นาที
จ้า
<laughs> เพิ่งเสร็จนะคะ มีน่ารับประทานไหมครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามารับประทานขนมจีนด้วยกันค่ะ มาค่ะเพื่อนๆมา กินขนมจีนน้ำยากะทิปลานิลด้วยกันจ้านี่เนาะแม่ผึ้งทำเสร็จแล้วนะคะ ร้อนๆเลยจ้า ผักก็มีแค่ผักกระแยงกับกะหล่ำปีเนาะนี่ขนมจีนนะคะ นะเดี๋ยวเรามากินด้วยกันค่ะ ก็ ตักราดไปเลยหัวกระชายนะคะแม่ผึ้งชอบหัวกระชายเนาะ เป็นยานะคะ ตักน้ำยาข้นๆเลยจ้า เพลง <laughs> แม่ผึ้งไม่รู้ว่าติดลิขสิทธิ์ไปเนาะเพลงชัดมากเลยศาลากลางหมู่บ้านอยู่ใกล้ๆบ้านนะ เสียง นี่ หัวกระชายอันนี้ทุบต้มนะ สอนเพชร <laughs> หนูจะติดลิขสิทธิ์ไหมคะ หนูไม่รู้
อืม
กะหล่ำปีค่ะ ผักมีชนิดเดียวแล้วก็ผักกระแยงเนาะเดี๋ยวเราเด็ดใส่ก็ มาค่ะเพื่อนๆมากินขนมจีนด้วยกันก็ คลิปนี้แม่ผึ้งขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แม่ผึ้ง108 Life ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจค่ะขอบคุณทุกการรับชมนะคะ แม่ผึ้งขอตัวกินขนมจีนก่อนจ้าสวัสดีค่ะดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะบ๊ายบาย